สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นั่งโง่รอแล้วกัน ไม่รู้ทำอะไร จะบ่ายสองแล้วนะ มาก็ดีไม่มาก็งง ว่าลีกมัน ไม่มาได้ยังไง อ่ะแปะไว้ก่อนเผื่อมันบิด นั่งรอไป จะมากี่โมง <laughs> จะมาบ่ายหรือจะมา <laughs> จะมาตอนไหนบอกด้วย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับซาน on time ตลอดเลยเนี่ย นี่เป็นอะไรครับไม่ค่อยดูข่าวก็ตามมุมบนซ้าย <laughs> มันบอกมาวันนี้แต่ถ้ามันไม่มาเราก็ไม่รู้แล้วล่ะ มานั่งรอดิว่า มันจะมาจริงไหม มันจะบิดมันชื่อเกมไหม ปิดนะฮะ ให้บ่ายสองครึ่งเอ้ยนี่ไงก็มาแล้วเนี่ย Athena Draw นี่ เนี่ย ก็มาแล้วนี่ Athena Draw เนี่ยมาข่าวมาแล้วเนี่ย มันจะจบซีซั่นเริ่ม22ถึง27 tune in กด play <coughs> กดที่ปุ่ม play เพื่อรับ อ๋อ เพื่อรับ1 item จาก11 11ฮะทำไม11อ่ะ มันมีจาน12นี่ แล้วก็ได้ Harry Hopkins ทำไมวะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ แล้วก็เก็บ Athena Pass น่าจะเก็บ4อันมั้งเก็บ4อันได้พานทอง มันคืออิโมจิ reaction เรียก reaction pack anniversary ก็ไม่ได้มีอะไร มันไม่มีขี้ มันก็ไม่น่าใช่ป่ะ ใช่ไหม ถ้ามันไม่มีขี้มันก็ไม่น่าใช้บ่ แล้วก็มี sandbox แล้วก็มีตู้ที่เพิ่งได้มา ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ออกเข้าใหม่ ทำไมมี14อัน เอ้า ทำไมคุณมี14อันนะ <laughs> เขาก็บอกว่าคุณมี12อันนะ <laughs> ทำไมคุณมี14วะ เขาบอกให้กด play ไม่เห็นมี แสดงว่ายังไม่เข้า เดี๋ยวรีเกม Secret is out ไม่ต้องการอ่ะ ไอ้ Harry Hopkins นั้นมันเกี่ยว <laughs> น่า <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอ้า 11 รางวัลนั่นหมายความว่าอะไร โอ้ เดี๋ยว ชดเชยสำหรับสินค้าซ้ำ แล้วใครมันจะไม่มีอ่ะนี่ฮอปกินตั้งแต่ก่อนตู้เข้ามึงบ้าไปแล้วอ่ะ โอ้ย <laughs> เกม อันนี้มี4อันอ่ะ สุ่มไป มันไม่มีอะไรหรอก มัน 100% อยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดคนเล่นตลอด มันก็ 100% อยู่แล้ว อย่าไปอะไรกับมันมาก ดาวทอง10,000เยอะเนาะ ปั้นรถได้คันหนึ่งเลยล่ะ โอ้โห คูณ3 อ่ะ คูณ3 ไอ้ คูณ10 อ่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ อ่ะ สกรีน โอ้โห ไอ้นี่แม่งตู้ขยะ <laughs> โอ้ no way ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อันนี้มันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันอ่ะ ได้ไปว่าไม่ ก็ไม่ยินดีอะไรขนาดนั้น อีโมจิสุดท้ายหมดไป อ๋อแล้วก็ปิดแล้วก็แค่นี้ แค่นี้จริงนี่ โอ้ <laughs> ทำไม มันดูไม่น่าตื่นตาตื่นใจมันดูแบบ ขอบใจที่มีให้นะแต่แล้วไงอ่ะ มันไม่มีอะไรแล้วหรอ มีอันนี้ให้10ตู้ เปิด เข็มตู้ไม่มีแต่บูสนี่มันตู้บูสชัดต้องเปลี่ยนตู้เป็นตู้บูสแล้วก็ได้นะ ลายพรางยอดเยี่ยมพรางยอดเยี่ยม โอ้โหสีแม่ง สีมันแย่มากเลยใครออกแบบเนี่ย ไม่ได้ลองเทสไว้เนี่ยผ้าคลุมมี2อันแล้ว <laughs> โอ้ ผ้าคลุมมี2อันแล้วแล้วมันแลกเท่าไหร่ปีพี 1,000 โอ้โหเล่นไม่กี่ตาไม่ก็ได้นะอะไรก็ไม่รู้เกม หมื่น หมื่นจีส คือถ้าเอาทองนี่เอาทองไปเปย์ ไอ้ KVJR ดีกว่า tier 5อยู่ไหนวะ A25 Harry Hopkins 1 Hopkins 1 ไป ไม่มีรีวิวนะครับคันนี้เพราะว่ามันงี่เง่านะอย่าไปอะไรกับมันมากเลย อ่ะรถ single shot เหรอเนี่ย เฮ้ย auto load นี่ เอ้ยพูด auto load ไม่ได้ autocannon รถ autocannon 2 PDR damage 80 ปืน 75 เฮ้ย ปืน 57 หรืออะไรสักอย่างอ่ะไม่จำอยู่แล้ว 2 PDR ใครมันจะไปจำ น้ำชาเฮ้ยไม่เอาน้ำชากับถังแก๊ส ใครจะใส่ซ่อมมาใส่เลยไม่ใช้ แล้วสรุปมันมีอะไรบ้างวะเนี่ยตัวนี้นี่ งง3 นัดโหลดแม็ก8 วิโห นี่มันคือ 1602 เวอร์ชั่นอังกฤษ <laughs> มันไม่มีอะไรที่มันไปมากกว่านั้นอ่ะมันก็มีแค่นี้แหละ อะไรพาง อะไรพางช่างมันเถอะไม่ต้องใส่หรอกไปเล่นเลยดีกว่า ใส่ไปทำไมมันขายทิ้งอยู่ดี 2-3 ตาขายทิ้งแล้ว <laughs> โอ้ย คันมันเล็กน่ารักดีว่ะแต่กูไม่เก็บหรอกนะ ปึ๊บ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 อ้าวอ๋อ autocannon จริงๆ <laughs> อ๋อ bro is a auto cannon เฮ้ยแต่ก็ใช้ได้นะถ้ามันยิงได้เข้าสาม <laughs> หนา หนาไอเดท oh no ไปนะยังไม่มีใครมาเตรียมตัวสิ้นใจได้เลยแฮร์รี่ฮอปกินมึง <laughs> ไปละ damage ประมาณเท่าไหร่83 24โอ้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 ตื่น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  โอ้ย อะไรครับเนี่ย ก็แรงอยู่นะ แม็กละ200อะ11 วิเอ้ย10 วิ200ใช้ได้อยู่มั้ง จริงๆถ้ามาอย่างนี้มันก็สู้ โขกไม่ได้ มันสู้ไม่ได้ดิซ้ำในตัวนี้เนี่ย โอ้โหจริงๆแค่โดน KV1S ยิงนัดเดียวก็ล้มแล้ว แทบจะอ้วกแล้ว มีบัตซอสมี AT ยิงเข้าไหมไอจิ๋ว ไม่ไว้ใจเลยอะแต่ความเร็วใช้ได้เลยนะความเร็ว50เลยเนี่ย เครื่องยนต์ดี แต่คันแม่งเล็กไปหน่อยวะ SP1C ที่5จะพูดอย่างนั้นก็ได้อยู่นะน่าจะได้นะ SP1C ที่5กดไม่มี one two three เด้ง ยิง3เข้า1 accuracy 100% แต่ penetration 33.33% damn shoot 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 ถอยถอยถอย เอ้ยก็เล่นสนุกอยู่นะพูดไปเล่นไป เออ โถไม่ได้ น่า <laughs> มีแจมแล้วหนึ่งนัด กลัวทีดีตรงนู้นจังเลย one two three เย่250ใช้ได้นะ เออจริงๆนี่มือใหม่ก็มาเล่นได้นะเนี่ยแต่ต้องดูก่อนว่าได้ตังค์เท่าไหร่ ก็พอเล่นได้ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ อุ้ย อ๋อ แฮร์รี่ เอ้ยแฮร์รี่ เอ้ย เอ้ย <laughs> ยิงไม่เข้า <laughs> เอ้ย โอ้ย โอ้ยยิงบัตซอสเข้าได้ไงวะ อะไรเนี่ย <laughs> ลูกทองยิงบัตซอสเข้าอ่ะ เฮ้ยยิงเดียวหกเข้า ปืนปืนอุ้ย ของแท้ ของแท้จากเมืองน้ำชา เนี่ยหนีบัตซอส บัตซอสเถื่อนกันไป เฮ้ยแม่งเครื่องดีกว่าเอ็งกว่า SP อีกเหรอ รู้สึกว่าอัตราเร่งนี่ดีมากเลยนะเนี่ย ใช้ได้นะดูดิอุ้ยเลี้ยวดี อะไรวะเนี่ยคืออะไรเนี่ย เปิด <laughs> คือหมุน เราชนะแล้วนะลาก่อน บ๊ายบาย เฮ้ย คืออะไรวะทำไมอยู่รถมันเก่งอะ ไอ้รถมันเล่นสนุกเลยเนี่ย ถ้าไม่แบบไม่ได้โดนลุมอะไรเล่นสนุกมากเลยนะ ใช้ได้เลยเนี่ย โอ้ย <laughs> โอ้โหเหรียญ2,400คนเล่นกันเยอะเนี่ยพูดเป็นเล่นไป เฮ้ยเอาจริง รถแม่งสนุก เล่นต่อเลย สมัยนี้แม่งกันเนื้อบ้าบออะไรไม่รู้เยอะหมดนะเทคโนโลยีอ่ะลงมาอะไรอ่ะเอาตายไป <laughs> อะไรวะ อะไรอ่ะแล้วคือฟรอสตี้ไม่เจ็บไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ยนี่ เพียบเลยแฮร์รี่แม่งสามคันนี่ KV2 มา <laughs> ขออ้อมไปยิง MT กัน MT 25เฮ้ย ซาโย ตรงนู้นมีตัวหนึ่งไปละ reloading เขามี I'm reloading อุ้ย <laughs> นี่แหละพลังแห่งซาโย โอโนเฮ้ยจะเจาะ KV2 เข้าได้ไงวะ จริงๆมันรถไอ้พวก autocannon นี่มันควรจะปืนกากปะปืนกากปืนโง่ยิงอะไรไม่เข้า อาหา เอาขอบคุณมากที่ไม่ยิงกันนะ เพราะว่าถ้ายิงกันแล้วรู้เรื่องแน่นอน อุ้ยร้อยวายแม่ง ยิง โหแม่งเผื่อ ตายแล้ว เผื่ออันนั้นเยอะเกิน ต้องกะระยะเผื่อ เวโลต่ำ ต่ำมาก AP APC loaded จริงๆ K1S ก็ได้เข้าไปได้นะ ฮัลโหล what's up โอ้โห แล้วก็แพ้รถโซเวียตป่ะวะ นี่จริงเจอ KV1 นี่ก็ร้องแล้วป่ะ แค่ KV1 ก็ร้องแล้วอะ วะ
That one bounced. We've just dinged them.
อุ้ย ยังไงรถโซเวียตมันคือรถโซเวียตอ่ะมันno context อ่ะมันเกินไปอ่ะมันคนละคลาสละ อันนี้มันก็อันนี้มัน MT นะมันไม่ใช่ LT แต่1602เป็น LT ปืนอะไรไม่ดีขนาดนั้นในเกมนี้ อ้าวไม่เหลือหนึ่งอะไรฮะ <laughs> คืออะไรเปลี่ยนไป ยิง 1,400ยิง 1,400ได้เหรียญ2ยิง 1,100ได้เหรียญ1เออดีต่อไปตาต่อไปยิงได้900น่าจะได้ M แล้ว <laughs> ถ้าแบบหาห้องไวกว่านี้ ก็คงสนุกอะ เล่นกันมันอะ แต่เสียดาย พอเดี๋ยวว่า tier ต่ำมันไม่ค่อยได้รับความนิยมแหละ เพราะมันไม่ได้สนุกขนาดนั้น ถ้ายังเจอบางคันวิ่งทีเดียวล้มเลย โอ้โหบัสตรอยนีโอ คือบัสตรอยคันเดียวน่าจะถล่มไอ้พวกนี้ได้หมดอะ one two three พร้อมนะ พร้อมนะครับโอ้โห เฮ้ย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  อย่าบอกนะว่ารถจีนจะแพ้รถอังกฤษอะ แพ้แน่นอน 100% อ้าว อ้าว เรียบร้อย มันกลายเป็น 0% มาซะละ
We damaged them. Enemy armor is damaged.
เพราะมันเป็น MT แน่เลย มันเลยเก่งกว่าหลายๆคันที่มันดู งี่เง่างี่เง่าอ่ะ เพราะมันเป็น MT ไหม แค่นั้นเลย เพราะเป็น MT ก็เลยดีกว่า ถ้ามันเป็น LT ขึ้นมา การเจาะเกราะมันจะหายไปครึ่งหนึ่ง แน่นอน 100% ลงหลังบ้าน TD ไม่เห็น MT ไม่เจอ โผล่ไประเบิด AD ตัวนี้ตัวหนึ่ง ทำไม 5916 ไม่ขึ้นข้างบนวะ ถ้า 5916 ขึ้นข้างบนเนี่ย สปอร์ตได้เต็มๆอ่ะ
We damaged them.
โอ้โห
Dinged them.
เนี่ยแหละ ดีไซน์สมัยก่อน ถ้ามันเป็น autocannon อย่างนั้นจริงๆ แล้วยิงในชีวิตจริงไม่คงเข้าแค่นัดเดียว
The driver's injured.
What
Enemy is hit.
ทำไมระยะมองมันดีจังวะ อะไรเนี่ย Nice Balance Team มัสเตอรอยก็ไม่ไหว งั้นแม้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง โอ้ ไม่ได้ละ จะขึ้นซะหน่อย โดนตัดขาซะละ มาแบบนี้ ไม่ขึ้น ทำตัวมันจะขึ้นแต่ไม่ขึ้น ต้องออกจากระยะสปอต แล้วเข้ามาใหม่ อ้าว อุ้ย อ้าว เฮ้ย ของแท้ <laughs> ของแท้ แต่โดนแล้วล่ะ <laughs> กันได้นัดหนึ่ง <laughs> อ้าว โอ้โห มันขึ้นข้างบนแล้ว อ๋อไม่มีใครอยู่ตรงนี้มันมีวูล์ฟเวอรีน มีเดดพูลไหม มีวูล์ฟเวอรีนนะเนี่ย อุ้ยเชี่ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้ยเหี้ย โอ้โห เมื่อกี้แบบเฮือกเลย โอ้ย ช่วยด้วย บัสลอยแม่งหนีอ่ะ อะไรอ่ะ อย่า อย่า เฮ้ย ใช้ได้เลยเนี่ย รถแม่งขี้โกงอ่ะ สุดมันเลย ดู rate ตังค์นี่ ดู rate ตังค์กัน ก่อนไป ดู rate ตังค์ 48,000 อ่ะ 48,000 สองตาเลย หักลบเหลือเท่าไหร่ 42,000 มี boost มีพรีเมียมอ่ะ โอ้ถ้าไม่มีก็ได้ 20,000 20,000 ถ้าลบ ตัวเลขเงินไปอีกก็ 20,000 21,000 20,000 นิดๆ ใช้ได้อยู่นะเนี่ย สำหรับ tier นี้อะนะ tier นี้เล่นได้แค่นี้มันก็เหลือแหล่แล้ว โอเค อันนี้ ใช้ได้อยู่ win rate 50 โอเค ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันมา บ๊ายบาย โอเค ไป พอมาแค่นี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อกัน 2 ทุ่ม แค่นี้แล้วกันครับ ก็ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปตัดอีกทีนึง แล้วค่อยลง ไม่รู้จะลงวันนี้ลงพรุ่งนี้ กินข้าวดีกว่า หิวละ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามา แม้ว่ามันจะเพิ่งแค่บ่ายโมงก็ตาม ผมไม่รู้พวกคุณทำอะไรกันอยู่ แต่พวกคุณก็มาดูกัน ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกัน 2 ทุ่มครับ ถ้าใครว่างนะ ไปละ